สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวประจำสัปดาห์ ในระหว่างวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน คือกรม
เจ้าหน้าที่ให้คำปรึกษากฎหมายด้านแรงงานให้แก่นายจ้าง ลูกจ้าง และประชาชนทั่วไป รวม สามสิบห้า ครั้ง สี่สิบสาม ราย
กสร มีอุดมการณ์ยึดมั่นคุณธรรม ยกระดับคุณภาพแรงงาน
เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดราชบุรีเตรียมเปิดโรงพยาบาลสนามและสถานที่กักตัวเพิ่ม นายรณภพ เหลืองไพโรจน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดราชบุรี ณ ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดราชบุรี ประชุมเพื่อติดตามการดำเนินงาน การปฏิบัติเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคโควิด สิบเก้า การพิจารณาเปิดโรงพยาบาลและสถานที่กักตัวเพิ่ม และพิจารณาโครงการป้องกันและยับยั้งภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน โรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เพื่อจัดหาสถานที่ควบคุมสังเกตอาการสำหรับผู้มีความเสี่ยงต่อโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จำนวนหนึ่งแห่ง คือ บ้านไม้แก้ว ซอยแม้นลำลึกหนึ่ง ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี ในระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระยะเวลา หกสิบ วัน เพื่อรับรองบุคคลมีความเสี่ยงต่อโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จำนวน สามร้อย คน รวมทั้งพิจารณามาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ตลาด และพิจารณาคำสั่งปิดสถานที่ชั่วคราวเป็นเวลา สิบสี่ วัน ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ถึงวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้แก่การปิดตลาดเอกชนริมน้ำในพื้นที่อำเภอบ้านโป่ง และการห้ามผู้ประกอบการที่ตั้งวางและจำหน่ายสินค้าบนผิวจราจร หรือจอดรถเพื่อจำหน่ายสินค้าบนผิวจราจรในพื้นที่บริเวณถนนในอำเภอบ้านโป่งจำนวน เจ็ด จุด สำหรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ภายในจังหวัดราชบุรี พบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สัปดาห์นี้ ส่วนใหญ่เป็นผู้ป่วยคลัสเตอร์ต่างๆภายในจังหวัด ตลอดจนกระจายไปสู่ภายในครอบครัวชุมชน จึงขอให้ประชาชนการ์ดอย่าตก ระมัดระวังตนเองและคนภายในครอบครัว เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดราชบุรีตรวจเข้มโรงงานควบคุมการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า โดยนายประกอบวงศ์มณีรุ่ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี พร้อมด้วยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดราชบุรี ประกอบด้วย สำนักงานแรงงานจังหวัด สำนักงานประกันสังคมจังหวัด สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด ตรวจประเมินสถานประกอบกิจการโรงงานอุตสาหกรรมแบบออนไซต์ ร่วมกับอุตสาหกรรมจังหวัดราชบุรี นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดราชบุรี และปกครองท้องถิ่นจังหวัดราชบุรี ลงพื้นที่ตรวจมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ที่โรงงานชำแหละชิ้นส่วนไก่สด ในพื้นที่ตำบลหินกอง อำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรี เพื่อติดตามมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า โดยมีผู้บริหารโรงงานและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ให้ข้อมูลการจัดการมาตรการต่างๆ โดยโรงงานดังกล่าวมีลูกจ้างทั้งหมดจำนวน หนึ่งพันสี่สิบสาม คน ปัจจุบันยังไม่พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในโรงงาน โดยที่ผ่านมาทางโรงงานได้ดำเนินการตามที่ราชการกำหนดอย่างเคร่งครัด จากการตรวจประเมินพบว่าทางโรงงานได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันควบคุมโรคในสถานประกอบกิจการอย่างครบถ้วน ตามแบบการประเมินสถานประกอบกิจการในการเฝ้าระวังป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ตรวจประเมินได้แนะนำให้โรงงานประชาสัมพันธ์ให้ความรู้และความเข้าใจให้กับพนักงาน เกี่ยวกับวิธีการป้องกันตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า
กสรกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน หนึ่งห้าศูนย์หกสายด่วนแรงงานของประชาชน
กสร คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน ค่ะ และนี่ก็คือข่าวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา ท่านสามารถติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ที่ช่องทาง YouTube ข่าวคุ้มครองแรงงานเมืองโอ่ง บาย สสค ราชบุรี สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ